ภารกิจก็เยอะ สองคน
ไปซื้อไอ้นี่มาแปะตรงไหนเนี่ยครับ อ๋อสีไว้ไม่ใช่แปะ
อ๋อเป็นสติกเกอร์ นี่ครับวัดป่า วัดป่าจริงๆเลย ตอนนี้พระอาจารย์ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ได้แนะนำ เป็นการเบื้องต้นเพื่อที่จะศึกษาสมุนไพร ในการเรียนรู้เพื่อที่จะสืบสานสานต่อองค์ความรู้ขององค์ท่าน
นี่ต้นที่อยู่ตรงนี้
ท่านก็ยินดีครับวันนี้ได้รับความเอื้อเฟื้อท่านไม่มีความเมตตากรุณามากเลยวันนี้ ท่านผู้ชมก็ให้อนุโมทนาสาธุ เมื่อกี้เดินผ่านป่าช้าทั้งเสียงหมาเห่าหมาหอนนะครับ เห็นภาพเลยครับ
ทำให้ขนลุกครับ
ทำให้ขนลุกเลยครับผมว่าผมแน่ๆนะครับผมต้องเดินจ้ำอ้าวเลยครับ
ตัวนี้คงจะน่าจะเป็นตัว
ครับ อันนี้คือ ความสัจจะของ
ต้นหญ้าอะไรครับนี่พ่อมันต้นอะไร
ความเสียสละ ความเป็นตัวตนของมวลมนุษย์นะครับนี่คือความเป็นธรรมชาติจริงๆ เขาเรียกว่ากายภาพธรรมชาติบำบัด นะครับการ ถือตัวตน ก็แสดงให้รู้แล้วว่ามันไม่ใช่ทางออกที่แท้จริงของการปฏิบัติธรรมนะ วันนี้ก็ องค์ความรู้จากพระเดชพระคุณท่านองค์หลวงปู่ นะครับ หลวงพ่อสมนึก เจ้าวาดวัดปักไม้ลายท่านก็มีความเมตตา ให้ความรู้อย่างเต็มใจนะครับ ในตาของท่านก็มีแต่ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่ลูกหลาน นะครับให้คนมาเรียนรู้เยอะๆครับเพื่อสานต่อสืบต่อ ในการภูมิปัญญาชาวบ้าน
เนี่ย
นะครับ
ปลูกแล้วต้นไม้ขึ้นสวยดีนะ มันขึ้นแล้วมันอุ้ม
อันนี้ต้นอะไรปู่
ไม่รู้ภูอะไรเนี่ย เป็นภูชนิดหนึ่ง เนี่ยรากมันข้างล่างเนี่ย ปลูกแล้วข้างต้นไม้ยังขึ้น
มันจะเป็น
มาทำให้ป่าชอุ่ม
อ๋อมันจะเป็นเถานะปู่เนาะ มันจะเกาะตามเนื้อไม้เลยนะฮะ
ข้างล่างเนี่ยข้างล่างเนี่ย
เป็นพลูชนิดหนึ่งครับ
ฮะ
เป็นพลูเป็นเถาชนิดหนึ่ง เขารักษาต้นไม้ครับอาจารย์
ภูเขา
หนูดึงไปแล้วหนูต้องจำด้วยนะลูกจำช่วยพระอาจารย์นะ ไป นี่นะครับ
ไปขึ้นไว้คนนั้น คนเดียว
เธอเอ้ยบอกเจ้าป่าเจ้าเขาด้วยนะลูก บอกเอาที่เอาทางเอาน้ำ นี่นะครับที่ พิกัดก็ไม่ได้ไกลจาก กรุงเทพมากนัก เป็นแหล่งเรียนรู้ยังไม่พอ นะครับเรายังได้รับความรู้ความเมตตากรุณามุทิตา นะครับจากองค์หลวงปู่ ท่านได้เมตตา
โทสุธรรมนาถ
ครับ พระครูโอสถธรรมนาถ
สุธรรม
สุธรรมนาถนะครับพระครูโอสถสุธรรมนาถ หลวงพ่อสมนึก
นาโส
นะครับท่าน ให้ความรู้ความอนุเคราะห์มากๆนะครับท่านผู้ชมที่เดินผ่านมา ท่านเศรษฐีเงินถุงเงินถัง ที่จะมา บูรณะบำรุงพระพุทธศาสนา นะครับไม่น่าเชื่ออยู่ในป่านะครับ เดินเข้ามาประมาณ 20-30 นาทีเนี่ยเหมือนกับขึ้นเขาเลยนะครับท่านผู้ชม ยังไม่หมดนะครับยังไม่หมด เดินมานี่จะร่วมชั่วโมงแล้วยังไม่หมด แต่ได้เรื่องความอนุเคราะห์จากองค์หลวงปู่ก็ ท่านก็ให้ความรู้ความเมตตาดี ขอฝากให้ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ ที่จะ
สารพัดพิษบางคน
มา
เหนือทางอีสานเหนือ
กราบองค์หลวงปู่ได้
เรียกกวางหีเปียะ กวางหีเปียะ
กวางหีเปียะ สรรพคุณอะไรยังไงครับปู่
แต่ว่า กวางมันหีเปียกไง
อ๋อ
มันแฉะตลอด กินแล้วมันใส่จำหนักใส่จำหนัก
แสดงว่าก็เป็นยาดี อ๋อ
โอ้ผมถอนเลยนะครับ
อาจารย์ผมจะถอนอย่างเดียวเลยครับปู่ครับ ยาประเภทนี้ต้อง นี่นะครับท่านผู้ชม ก็ให้ท่านผู้ชมติดตาม สิ่งที่ดีๆสิ่งที่เกิดขึ้นกับ บ้านคนงาม นะครับที่เราได้ นำความรู้ในแวดวงของพระพุทธศาสนายังไม่พอ ยังมีเส้นแขนงเส้นโลหิต หลายแขนงที่จะช่วยกัน พยุง เราไปในทิศทางที่เดียวกัน ในการขับเคลื่อน
อันนี้ถล่มใช่ไหมครับ อืม
อ๋อ
อืม พื้นที่นั่งเข้ากันใช่ไหมครับ
นี่นะครับ สิ่งที่แปลกตาผมที่สุดคือที่สะดุดตาผมที่สุดก็คือว่า ทุกระยะของการเดินทางจะมี นะครับจะมีห้องน้ำ เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้ปฏิบัติธรรมอยู่เป็นระยะระยะนะครับ ใช่ไหมลูก ไม่ได้หรอก มันไม่มีหัว
ย่านางยักษ์ ย่านางใหญ่
โอ้ย่านางใหญ่ อ๋อสรรพคุณเหมือนย่านางเล็กไหมครับ
อันนี้แล้วใส่ใจที่การ
อืม
บางคนจะบอกทำแพง10 ครั้ง
อ๋อ
ครับ
กินน้ำมันกำลังอย่างเงี้ย
ครับผม
ปู่ในแท่นปูนนี้จะไปใช้อะไรครับปู่
นี่เวลามีปฏิบัติธรรมนั่งบนนี้
อ๋อ
ปฏิบัติธรรม
อ๋อครับท่านผู้ชม
ตรงโน้นเราไปทำให้โยมผู้ช่วยตรงโน้นโยมนั่งตรงโน้นเราก็ไปรับ
ครับ
ทานตรงโน้น
ครับ ตอนนี้ยังมีช่วงระยะของการเข้าคอร์สปฏิบัติธรรมไหมครับปู่
ไม่ตรงนี้ ให้โควิดไปบ้านก่อน
อ๋อ
ตอนนี้รับแขกโควิดอยู่
ครับ โอ้
โควิดอยู่โควิด
น่าชื่นชมน่าอนุโมทนา
บุญงานตรงนั้น
อืม สาธุสาธุ
จะไม่รอด
อืม
ลำดวน
ครับผม
ต้นจันทร์
ต้นผักติ้วป่ะครับ